โอเคค่ะ ก็กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ กับช่วงเทศกาลสงกรานต์ของเรานะคะ โอเค ก็กลับมา comeback กันหน่อยนะคะ กับเกมกิเลนวันนี้นะ โอเค ไปกันเลย วันนี้ทีเด็ดสล็อตนะ มางบอ่ะค่อนข้างหนักนิดนึงนะทุกคน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ปะ เบทแรกขอ สี่สิบ ก่อนเลยแล้วกัน ก็เหงาๆนะทุกคน อ่า สงกรานต์ปีนี้นะ ก็เงียบเหงานะคะทุกคน เออ ว่างๆก็ไปปั่นคลิปนะคะ มาทำให้ผู้ชมดูนะ เออ น่ารักนะ สวย เออ เฮ้ย มาดี เออหือ ไหลดีนะทุกคน เออสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ค่ายเกมเดิมนะ หนึ่งสองสามสี่ megagame นะคะทุกคน อ่ะ สวยไหม เออ ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ วายยังไม่ค่อยมานะทุกคน เออ เออ วายหน่อยไหม ปรับขึ้นเลยทุกคน ไม่ไหว สี่สิบบาทไม่ค่อยปังนะ อ่ะ สักร้อยหนึ่ง ไป ร้อยหนึ่งอาจจะปังนะทุกคน เออ มาวาย เออเหอะ ร้อยเก้าสิบ เออ เออเหอะ ระฆัง เออ วายมาแล้วสิ สวย มาอีก เออ สวยนะ ถุงเงิน เสียดายถุงเงินนะไม่เข้านะทุกคน โอ้โห ดูดทีละร้อยละร้อยนะ เบ็ดร้อยนะทุกคน เออ ไม่ธรรมดา เออ มาดิ ไม่ไหลทุกคน สวย ยังไง เออ สามร้อยหกสิบอะดอกเนี้ย เกมกิเลนนี่เขาจะเป็นเกมที่ค่อนข้างแจกอยู่นะทุกคนแต่ว่า ก็คือต้องใจเย็นนิดนึงนะ เพราะว่าเกมเขาจะค่อนข้างแบบ ถ้าเป็นแบบหนังก็ค่อนข้างเดินเรื่องช้าอะไรอย่างนี้นะเออ มาไหมล่ะเบ็ดร้อย เอ้ย มีโอกาสทุกคน scatter bet ร้อย เอาไหม เอายังไง เอายังไง เอ้ย เอายังไง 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 เอาเรียบร้อยทุกคน เออเหอะสวยจัด เออ scatter bet ร้อยทุกคน มา ได้แค่เก้ารอบนะ ยังไง เฮ้ย เฮ้ย มากบทองมาก่อน เฮ้ย เอา ซี เอ มา คูณเจ็ด เออ รู้เรื่อง สวย เออ สองร้อย อยากได้ตัวแพงทุกคน เออ นั่นแหละ โอ้โห พันสี่สิบ คูณสิบหกแล้วตอนนี้สามรอบสุดท้ายนะ ขอเน้นๆนะ ขอดอกเน้นๆเลย ขอเน้นๆสักดอก เอ้ย ยังไง ไฮยะ โอ้โห เบ็ดร้อย ได้ไปพันเก้าสามสิบ ยังถือว่าน้อยนะทุกคน ถ้าเข้าเบ็ดร้อยอะ ยังไง เออ มาสิ อือหือ สามพันสามทุกคน ไม่งอ scatter นะ เออ ก็มาดิครับ สามพันสี่นะ ดอกเมื่อกี้ รู้เรื่อง มาละ กิเลนเริ่มทำงานแล้วทุกคน เออ มามากำไรมาสี่พันแล้วตอนนี้ทุกคน มาพัน เอยมาหมื่นสี่นะ อย่าลืมตอนนี้ได้ไปหมื่นแปดแล้วนะ สู้กันไปค่ะ เออ เออหือ สองร้อยหกสิบ เอาไงดีทุกคน ไม้กี่บาทดี อันนี้ สักยี่สิบ พันห้า โอเคจัดไป มาลองดูว่าเข้าเองกับซื้อเท่าไหร่ อ่า อันนี้เราซื้อยี่สิบบาททุกคนมันประมาณพันห้านะ เออ มา สิบสองหมุนนะ มีโอกาส อ่ะ มา เกมกิเลนไม่มีอะไรมากนะ วัดดวงเลยทุกคน เออ มาสิ ถุง เออ เจ สวย ไม่ลง ไม่ลงสักอย่าง เออ ระฆังหรือเปล่า เมื่อกี้ สวย คูณสิบเอ็ดแล้วทุกคนขอหนักๆดอกเดียวรู้เรื่อง เออ มาสิ สองร้อยยี่สิบ เออ เออ สามร้อยเก้าสิบ หกร้อยสิบบาท เออ บวกอีกหนึ่ง เลิศ เออ สิบห้า เออ เน้นเน้น ถุงทองเข้าหน้า ยะ ไม่เข้า บวกอีก อ่า ไม่อยากได้บวก อยากได้คูณ อยากได้แตกทุกคน เออ นั่นแหละ สี่ร้อยห้าสิบหก สิบ อือ สวย อีก เออ สวยดูขอ ดอกนี้ผัก เต็มเต็มทุกคนคูณยี่สิบห้า พันสามห้าสิบ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ระบบทำงาน เออ หกร้อยสี่สิบแปด สวยอีก เออ ร้อยสิบหกก็เอา มาดิ อ่า แต่วันนี้ค่อนข้างเหนียวนิดนึง เออ อีกห้าครั้งสุดท้ายทุกคน สวย มาแล้วระบบทำงาน ตอนนี้คูณสามสิบเอ็ดแล้วนะทุกคน อ่ะ คูณสามสิบสามไปแล้ว คูณสามสิบสามเนี่ยขอจังๆสักดอกได้ปะ เฮ้ย ดอกหนึ่งก็ยังดี ดอกสุดท้าย ไม่จ่ายแล้วนะทุกคน เออ แต่ก็ไม่เป็นไร ได้กำไรนะ ซื้อมาพันห้าแล้วได้ไปสี่พันสองแล้วทุกคน โอเคเลย สำหรับวันนี้นะ เอ่อ เราแบบทีเด็ดสล็อตรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะกิเลนเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มา หมื่นสี่พัน ได้ไป สองหมื่นหนึ่งพัน ก็ได้กำไรไปประมาณ เจ็ดพัน บาทนะ ใครอยากเล่นตามก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะคะ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ